อสมท ก้าวไกลรับใช้ประชาชน
บริษัทบมจ.อสมทจำกัดมหาชนเป็นบริษัทรัฐวิสาหกิจซึ่งสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีจัดตั้งในรูปแบบบริษัทมหาชนจำกัดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ด้วยการแปลงสภาพจากองค์การสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทยตามพระราชบัญญัติทุนรัฐวิสาหกิจ และวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โครงสร้างการบริหารจึงประกอบด้วยหน่วยงานหลักคือสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวีสถานีวิทยุกระจายเสียงโมเดิร์นเรดิโอสำนักข่าวไทยและหน่วยงานสนับสนุนบริษัทมีภารกิจหลักในการประกอบกิจการด้านสื่อสารมวลชนที่มีสถานีโทรทัศน์และสถานีวิทยุเป็นของตัวเอง หากแต่การปฏิบัติงานสหกิจศึกษานั้นจึงอยู่ในส่วนของฝ่ายบริหารกิจการวิทยุภูมิภาคและกิจกรรมพิเศษ ประกอบด้วยการดูแลทั้งหมด หกสิบสอง สถานีทั้งระบบ เอฟ เอ็ม และ เอ เอ็ม ครอบคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานครและ ห้าสิบสาม สถานีทั่วประเทศโดยมีจุดมุ่งหมายที่จะใช้ประโยชน์จากเครือข่ายที่มีอยู่นี้เสริมสร้างความเชื่อมโยงข้อมูลข่าวสารให้แก่ประชาชนทั่วประเทศโดยมีการบูรณาการสื่อเข้ากับสถานีโทรทัศน์สำนักข่าวไทยข่าวในพระราชสำนักอีกทั้งยังออกอากาศในรูปแบบ network ทั่วประเทศทั้ง ห้าสิบสาม สถานีอีกด้วย การฝึกปฏิบัติงานสหกิจศึกษาในส่วนบริหารกิจการวิทยุส่วนภูมิภาคและกิจกรรมพิเศษนั้นจึงสรุปผลการปฏิบัติงานได้ดังนี้ ผลิตสปอตวิทยุให้กับส่วนกลางและผู้ว่าจ้างจำนวน แปด สปอต เป็นผู้ดำเนินรายการวิทยุเล่าเรื่องเมืองไทย เป็นผู้อ่านข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุทั้งหมด สามสิบหก ครั้ง ลงเสียงสารคดีโทรทัศน์และวิทยุ หนึ่ง ครั้ง ตอนความรักของพ่อ ผลงานทั้งหมดจะแสดงตัวอย่างดังต่อไปนี้
บิ๊ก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 โคล่าซ่า ไว้ซ่าอย่างเราต้องเติมความสดชื่นไม่เหมือนใครด้วยเครื่องดื่มไร้คาเฟอีนซ่าแบบไม่มีพิษภัยซ่าแบบปลอดภัย โอโอโอเค นายซ่ามาก อาเจบิ๊กโคล่าอร่อยมากซ่าสดชื่น ไม่มีคาเฟอีน
คุณว่า สิบ บาทซื้ออะไรถึงจะคุ้ม อ่ะ ให้เวลาคิด คิดไม่ออกใช่ไหมครับ ก็ซื้อแชมพูเคลียร์ขนาดใหม่คุ้มสุดคุ้ม เพิ่มเงินเพียง สิบ บาท แต่ได้ปริมาณมากขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขจัดรังแคเต็มประสิทธิภาพ พร้อมปกป้องหนังศีรษะนานขึ้น คุณว่าคุ้มไหมอ่ะ ให้คิดอีกที ไม่ต้องคิดละ คุ้มแน่ๆ เคลียร์ขนาดใหม่ สามสิบเก้า บาท เพิ่มแค่ สิบ บาท ได้มากกว่าเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เมืองเหนือ เมืองแห่งความงดงาม เมืองแห่งศิลปะวัฒนธรรม เมืองแห่งคนใจงาม ร่วมสืบสานวัฒนธรรม เอกลักษณ์และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับพวกเรา ทีมนักจัดรายการ แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบน ในรายการ Top Notch ภูเจ้า ทุกวันอาทิตย์ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป รับฟังทั่วโลกทาง เรดิโอ ดอท เอ็มคอท ดอท เน็ต แอล แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบนเมื่อใด เปิดวิทยุอสมทแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน แล้วป้ากันกับรายการ Top Notch ภูเจ้า
ผู้เข้ารับการฝึกปฏิบัติงานสหกิจศึกษา ขอกราบขอบพระคุณ บริษัทบมจ.อสมทจำกัดมหาชน คณาจารย์ทุกท่าน อาจารย์ที่ปรึกษา ที่เป็นแรงสนับสนุนอันสำคัญยิ่ง ทำให้การฝึกปฏิบัติงานสหกิจศึกษาในครั้งนี้สำเร็จผลไปได้ด้วยดี